สวัสดีครับ ผมชื่อถนอมหอมหวนนะครับ เริ่มงานกับ Hacker Brother เมื่อวันที่ 2 สิงหาปี 2550 ครับผม ไปลงที่ Home Pro สาขาอุดร 3 เดือนนะครับ แล้วก็ย้ายกลับไปที่ Global สาขาอุดร 2 ปีกับอีก 1 เดือนครับผม คือผมเรียนจบรามคำแหงปี 2547 นะครับ ไปทำงานอยู่กับ Toyota 4 ปีครับผม คือผมมีสโลแกนในตัวเองของผมอยู่แล้วคือขยันซื่อสัตย์อดทน แล้วก็จริงใจกับเพื่อนร่วมงาน ตามที่พ่อผมเคยพูดไว้คือความจนไม่มีในหมู่คนขยันครับผม สิ่งที่ผมคิดว่าผมพลาดในปี 52 ก็คือยอดขายผมยังไม่ได้ ดีเท่าที่ควรเท่าที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ คือมันน่าจะได้ดีกว่านี้ครับผม คือปี 53 นี่ ยอดขายของเครื่องกรองน้ำ Filtek Pure แล้วก็ Master Filter ต้องเป็นผู้นำด้านเครื่องกรองน้ำ ในสายงานภาคอีสานนะครับผม ผมจะพูดข้อความเดิมก็คือขยันซื่อสัตย์อดทนแล้วก็จริงใจ นะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมมีทุกวันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณทีมงานของ ผู้จัดการคุณไวยพจน์เซลล์คุณเพชรประสงค์เงิน แล้วก็ supervisor คุณสุจิตรา นะครับ แล้วก็ พี่ๆ เพื่อนร่วมงานของทีมงานของ Hacker Brother ทุกท่านขอขอบคุณครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น